ก็คลิปนี้เนาะก็คือออฟไม่ค่อยได้พูดเนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะย้ำอีกทีว่าออฟไม่ค่อยได้พูดขออภัยอาจจะน่าเบื่อไปนิดหน่อยนะเพราะว่าเราไม่ตั้งใจจะมาถ่ายหรอกเราก็มาเที่ยวแหละแต่อยากให้ทุกคนดูว่าเรามาเที่ยวไง ตอนนี้ก็คือว่ากำลังเดินทางไปลอยกระทงเนาะก็คือว่าเราลอยกระทงที่วัด สมเด็จเจริญ นะจ๊ะ
Hi girl สวัสดีทุกคนกันด้วยเนาะนี่อยู่กับช่องออฟฟี่เนาะคือไม่เสียงดังมาก
จากกบไปไหนหาไม้มาเปลี่ยน ระบบ
วันนี้เราจะพามาดูการงานลอยกระทงที่วัดสมเด็จเนาะมาดูว่าตอนนี้จะเป็นยังไง
สารกบ สาร ขอยี่ห้อชัวร์ชัวร์มาลองสัมผัส
เนาะคือเสียงดังมากๆเลยต้องพูดตะโกนแล้วไม่ต้องพูดใกล้กล้องอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในงานเนาะ
ถ้าโยมทำบุญคนละ 20 บาท20หลวงปู่ ลูกเหมือนหลวงปู่วันนี้มาถ่ายรูปมาเที่ยวเดี๋ยวเราจะได้ อีกสักพักแล้วได้รู้ ขอเวลาดูดิกี่โมงนะ เดี๋ยว2 ทุ่มเนี่ยครับ เดี๋ยว2ไม่มีสาวเอฟเฟกต์ ให้เขาชม พอถึงตอนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่
ทานโทษนะผู้ใหญ่แดงจะมา ช่วยร้องนะครับวันนี้นะครับ แต่ทราบว่านะครับผู้ใหญ่แดง จะมาช่วยร้องในวันนี้นะครับก็
อ่ะนี่กูเลยประกอบนี่
ยินดีนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยว
ไปดิไปเลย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 ไปไปเลย
จบวงแล้วแนะนำไปฟัง
มึงไม่มีที่ไปไหนแล้ววะ ไปไหนอะ สภาพมันไม่ได้เลยอีนุยรีบ ออฟฟี่อยู่นี่
ดูเมียเจ้า
พี่นุ้ย
เออเห็นไหมมึงพวกอุ้ย
โอ้ย ไปรออะไรก็ไม่รู้
ตอนนี้ที่ไม่พูดไม่จานะก็เพราะว่าเรากำลังหาอะไรกินนะเพราะตอนนี้คือหิวมากๆคือแบบว่าอีแบบเพื่อนก็ไม่เจอเจอแต่แบบน้องอะไรอย่างเงี้ยมันสองคนก็หนีไป เดินกับผู้ชายมาแล้วคือกูต้องเดินกับน้องแล้วกูหาอะไรกินตอนนี้ก็แบบ ไม่มีอะไรกินเลยมึงโดนหน้ากูแบบโคตรสิ้นหวัง ก็คือได้แล้วคือแบบว่าได้เป็นวิปครีมเนาะน้ำปั่นวิปครีมคือแบบว่า
เมนูแรกที่เราจะกินก็คือ
โหกว่าจะได้กินคือเดินเหนื่อยอ่ะอันนี้คือชื่อ
น้ำนมปั่นใส่วิปครีม
ร้านเขา นะจ๊ะ
พี่หนุ่ยได้ซื้ออะไรกินกันยัง
มันยังไม่เห็นเลย เดินตัวเปล่า นั่ง
อยู่แต่บ้านแล้วกูจะไปกินตรงไหน ครับก็สามารถ เดี๋ยว
ฮัลโหล อัน1 2 3
เรารออะไรนะ
ถ้าใครอยากร่วมสนุกกับพวกเรา
ไปหาอะไรกินกันไหม
ยาวไปเลยครับวันนี้เราวงเพื่อสนุก
ไป
ไป
ของหมู่บ้านของเราก็ได้ครับ
สนุกเกิน
เจอแฟนน้องนิ้งด้วยไอ้นิวะ
มาลัยทอง
แฟนน้องนิ้งกำลังนั่งกินเตี๋ยว
เรามาต่อกันที่สองแล้วจ้าทุกคน ที่นี่คือที่ไหน
ที่ไหน
วัดไอ้ไม่ใช่วัดดิหน้าโรงพยาบาลบารมี
ไป ซ้าย โอ้โห ไปเราไปเต้นค่ะปะ
เขาเปิดซุ้มอยู่นี่ไง
โยโย
เฮ้เฮ้เดี๋ยวไหนคนร้องไม่มี
นั่นดิ หมูกระทะเหรอใช่ปะ
อ๋อคุณครูเราไง
อ๋อไม่ค่ะ เมื่อยขาแล้ว
เราคุย ใครเรียกกู ไม่รู้ เรามาต่อกันที่สองนะจ้า เรามาต่อกันที่สองนะจ้า มาซื้ออะไร
ไก่
มาซื้ออะไร
ไก่ทอด ไปห้าร้านอยู่ที่ไหนวะ
ไก่ทอดอยู่ไหน
เออนั่นอยู่ไหน
เตรียมหาไก่ทอด ไม่เจอเลย
ก็คือตอนนี้เนาะเรามาต่อที่วัดสองเนาะก็คือวัดบารมี ไม่ใช่วัดหรอกที่บารมีนะจ๊ะเราก็แบบมาเที่ยวลอยกระทงคือไปสองที่ไงก็ถ่ายทั้งสองที่เลยแต่ก็ไม่พูดเหมือนเดิมต่อ
แล้วก็เดินเป็นคู่กันได้วะ อืม เอ้า น่าสงสาร จริงเอ้ย เอาหน่อยเอา ไปไหนอะ
ตามไปไหน
ลูกโป่งนี่เป็นอะไรที่เข็ดมาก
ไปไหน
ใจเย็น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 
นั่น
ทำไมกูปาขึ้นนู่นมาแล้วกินเอา อย่า สองนอก
ไอพิงไทยค่ะ
เนี่ยแตกหมดเลย แป๊บ ไม่ตั้งใจไป
ของง่ายมากเลยนะของง่ายมากเลยนะ ของว่างนะของว่างนะเว้ยพิงว่างอยู่นะเว้ย
ไม่เคยปาโป่ง
อย่าหลุดแผงก็พอ
กูรุดแพงไปสองอัน
โอ้โหเอาไม่โน่
เบียร์อยู่ที่ใครวะ
ปา
อีกสองวะอีกสอง
เล่นไกลจังละเพ่ วายอ่ะ
ไม่แล้วก็ปาเล่นไปเลยไง
เออไม่ได้
แต่เราก็ไม่ได้ไง แล้วรออะไรอ่ะ
แล้ว
ปาเล่นไง
ปาเล่นไง ได้ไง
โมยใครมาเนี่ย
เราจะยิ้มยังไม่ถึงรถเลยปะ
ได้หน่อย
กลับบ้าน
กันจ้า
เออยูทูบเบอร์ว่ะ ไปดูช่องพี่ด้วยนะ
โอเคก็ไปดูเลย
โอเคจะส่งลิงก์ไปในกลุ่มมาละ
ไปดูมาอยู่
ไปดูมาแล้วล่ะ
ใช่
รู้จักได้ไงอะ
รู้จักไง
แกเรียกป่าไม้นะไม่ใช่เด็กภาษาแกรู้จักได้ไง
ก็คน
อันนี้เด็กดีตลอดเลยไม่ถึงรถก่อนพวกมันอีก ขอโทษนะจ๊ะ
เราปิดที่ตรงนั้นนั่งไม่ได้
บอกแล้วแหละกำลังมากำลังเดินแต่ก็มาเอาวิ่งมาก่อน โอ้ยเหนื่อย ไปคลิปที่บ้าน
แม่
ดำไม่ไหวแล้วไปคลิปที่บ้านเหนื่อย
ก็ใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ออฟฟิศด้วยเนาะคลิปนี้ก็แบบไม่ค่อยพูดเพราะว่า ไม่ตั้งใจมาถ่ายเราแต่แบบเรามาเที่ยวเนาะแล้วก็อยากให้ทุกคนดูว่าเรามาเที่ยวโอเคไปแล้วทุกคนค่ะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะบ๊ายบาย
ตัวจริงนี่ก็เยอะ โอ้ในกล้องมัน เยอะมาก เออแม่คุยรถมือ